เขาเนาะ
บ่แม่นความบรรยากาศความกดบรรยากาศต่ำเข้าใจบ่
กดอากาศต่ำ
แม่น
กดบรรยากาศต่ำ
ตอนนี้หมอกนะคะ เราจะถ่ายหมอกเนาะค่ะเนาะ เราได้ขึ้นมา ตอนนี้วังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าอุโมงค์ทำใหม่ ของวังน้ำเขียวแต่ว่าหมอกหลายหลาย อ๋อบรรยากาศตอนเช้าตอนนี้ เจ็ดโมงยี่สิบสี่นาที เราเห็นหมอกได้แบบชัดเจนี
ม
แหมเอ้า
เปิดเป็นดมมึงก็น่าก่อนแดดเลย
ไปลงไปดูมันจะเข้า
โอโซน
เออ
เอออันนี้
เรามองไม่เห็นรถข้างหน้าระยะ
เปิดไฟสั่นเปิดไฟ
เปิดไฟด้วยลูก
เออ
โอ้หมอกหนามากเลย
พี เอ็ม สองจุดห้าว่าจาก
อื
เรียกบ่นี่คิดว่า
ม
บ่
เราไม่เห็นภูเขาค่ะเราเห็นแต่หมอกนะตรงนี้ หมอกรู้สึกว่าหมอกหนา โอ้ หมอกแบบชัดเจนเลยค่ะระยะ ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังเพราะว่า